โอ้ยเบรกนี้ต้องบอกเลยค่ะ รุ่นพี่นางงามยังไงคะมิสแกรนด์
ไทยแลนด์เนอะ
<laughs> นะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยนะคะว่ามิสแกรนด์นะคะไทยแลนด์นะคะของพี่ณวัฒน์เนี่ย
อืม
เข้า10 ปีแล้วนะ
ถูกต้องปีนี้เป็นปีที่10แล้วเขาก็พูดมาเลยว่าเขาจะจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการเลย
เขาบอกว่า โอ้โห แล้วที่สำคัญนะคะ ควักเงินนะคะถึง 50 ล้านนะคะ
ถูกต้อง
คัดสรรสาวงามนะคะถึง 77 คนนะคะ แล้วก็มีการรายงานตัวไปแล้ว
ค่ะ
วันที่ 30 เมษายนเนี่ยเขาบอกนะคะว่ารู้แน่นอนว่า
อืม
นางงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะคนที่
เป็นไข่
10 จะเป็นใครนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังพี่ณวัฒน์พร้อม ๆ กันเลยนะคะ
วันนี้นะฮะรู้สึกภูมิใจมากขอเสียงหน่อย โอเค พลังฮะ 10 year anniversary นะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มเปิดประเดิมจริงๆวันแรกสำหรับน้องทั้ง77คนนะฮะพลังที่เขาเตรียมตัวกันมาหลายเดือนบางคนเตรียมตัวมาปีกว่าเพราะว่าประกวดละค้างโควิดกันมานะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ปล่อยของกันเต็มที่ก็อย่างที่สภาพที่เห็นนะครับว่า ไม่มีใครยอมใครหรอกครับเพราะว่าโอกาสมาถึงแล้วฆ่าได้ฆ่าตีได้ตีนะฮะเต็มที่ทุกคนครับโอ้ยมันก็เป็นปกติครับถ้ารวมของรางวัลรวม production ปีนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ 40-50 ล้านอยากเห็นเป็นดวงดาวดวงใหญ่ๆในสังคมไทยนะครับคำว่าดวงดาวไม่ได้หมายความว่าเป็นนักแสดงหรือเป็นซูเปอร์สตาร์แต่เป็นดวงดาวคือสปอตไลท์ส่องให้คุณนะครับเราเริ่มต้นฉายแสงให้กับคุณแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะพูดอย่างไรให้คำพูดของคุณกลายเป็นคำพูดที่มีคุณค่าต่อสังคมไทยมันยากครับแต่สุดท้ายในวันที่ 30 เมษายนนะฮะพระเจ้าจะลงโทษอย่างหนักฮะ เนื่องจากว่าสุดท้ายมันจำเป็นต้องยอมให้เหลือเพียงแค่ 5 คนสุดท้ายแล้วจะมีคนเดียวใน 5 คนที่ได้มงกุฎใหญ่ Golden Crown ของเรามงกุฎทองคำของเรากลับไปครับไม่กังวลครับปัจจุบันเนี่ยผมว่าโควิดเป็นเรื่องปกติ ผมเพิ่งกลับมาจากโคลัมเบียเมื่อคืนนี้นะครับโคลัมเบียนะครับเอกวาดอร์แล้วก็เปรูเนี่ยไม่มีมาตรการเรื่องโควิดเลยผมสามารถเข้าประเทศได้โดยที่สแตมป์เสร็จแล้วเข้าไปหลั่นล้าทำอะไรก็ได้ไม่ตรวจสักครั้งเดียวทุกที่ไม่มีวัดอุณหภูมิไม่ใส่แมสไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นชีวิตต้องเดินต่อผมถามว่าระหว่างโควิดนะกับการไม่มีกินแล้วต้องหยุดอยู่กับที่อะไรน่ากลัวกว่ากันเพราะฉะนั้นโควิดเรามีหน้าที่ป้องกันเท่าที่เราป้องกันได้นะครับแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะกลัวต่อไปแล้วไม่ฉะนั้นเราจะล้าหลังกว่าคนอื่นเยอะมากครับไม่เคยกลัวก็ PCR กันทุกคนก่อนเข้ากองนะครับแล้วก็มีการตรวจกันทุกๆ2วันนะครับก็จะเป็น ATK ไล่ไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครเป็นก็ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวจะรักษาให้นะครับเดี๋ยวจะดูแลให้แล้วก็ เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นจะต้องนานถึง7วัน14วันนะผลออกมา2ครั้งไม่เจอก็ถือว่าเสร็จสิ้นการรักษาครับฝากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับ10 ปีในการเฉลิมฉลองปีนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็นาทีนี้อยากจะฝากทุกคนว่า ต้องคอยสนับสนุนน้องๆอย่างเดียวครับไม่ต้องตำหนินะครับเชียร์ใครชอบใครก็เชียร์คนนั้นนะครับอย่าไปตีคู่แข่งนะฮะเดี๋ยวคู่แข่งเขาทนไม่ไหวเขาตีกลับนะเพราะฉะนั้นเราเชียร์กันแบบสร้างสรรค์แต่เต็มที่ทุกๆนาทีจากนี้เป็นต้นไป 30 เมษายนรู้ผลแน่นอนครับ
อุ้ยสวยๆทุกคนเลยอ่ะ
พูดเลยว่าปีนี้ตัดสินใจยากมากคุณแม่นี่ขนาดเป็นรุ่นพี่นั่งดูรุ่นน้อง 77 จังหวัดยังหนักใจแทนกรรมการอ่ะ
โอ้ ย ตายแล้วทำไมทั้งเก่งทั้งสวยภาษาก็ดีและทุกสิ่งทุกอ่ย่างเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ใช
perfect มากนะ
จริง
โอ้
หนูยังอายเลยอ่ะจริง
จริงๆค่ะเอาละค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะรู้แน่ว่าใครจะเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะคนที่
ใช่ค่ะ
10 ค่ะเดี๋ยวรอรุ้นกันเลยค่ะ
ถูกแล้วค่ะ